ไปก่อนเด้อมืออื่นขั้นแม่นตื่นหุ่งเศร้าสิลาเจ้าไปก่อนนะ สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะลูกหลานขอลาญาติพี่น้องหากมีงานขัดข้องงานหน้าก็ยังมีสิได้นี้ไกลกันละให้แสงตะวันส่องฟ้าสิได้นี้ไกลหน้าสิได้ขอกล่าวอำนวยอวยพรสิได้ขอกล่าวอำนวยอวยพรเฝ้ายกก่อนขอไหวลาเมื่อเจ้าสากรจังขอลาเด้อละเพียงเท่านี้งานหน้าจังคอยฟังนั้นละนานวลนวลนา ละนานวลนวลนาลูกหลานขอลาไปแล้วมาสมพอควรกระบวนแล้ว บ่อยากไก่จากหนาวเวลานั้นผัดมาไหลบ่อยากไก่จากพี่น้องเวลานั้นผัดอวนมาสำหรับมือมือนี้ลูกหลานขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีครับ
ขอเชิญนักแสดงนะคะ พร้อมทั้งคุณครูโรงเรียนเชียงยืนวิทยา ขึ้นบนเวทีทุกๆท่านเลยค่ะ น้องๆนักแสดงลูกๆนักแสดงนะคะ ด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทุกท่านนะคะได้รับชมจบลงไปนะคะ เป็นการแสดงโปงลางจากโรงเรียนเชียงยืนวิทยานะคะ สังกัดสพมนครพนมค่ะ ซึ่งอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการวชิระพลพิทักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงยืนวิทยา พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษานะคะที่ได้นำลูกหลาน
ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม
มาจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมในเรื่องของดนตรีนาฏศิลป์
ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ